สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนแล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับจะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือนนะครับรวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย อยากจะดูโปรของ iPhone รุ่นไหนเป็นพิเศษ หรือว่าอยากจะให้ผมนำ iPhone รุ่นไหนมาแกะกล่องมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้สำหรับคลิปวันนี้เป็นคิวของ iPhone 11 นะครับราคาสำหรับเดือนใหม่เดือนตุลาคม ซึ่งก็จะมีมาให้ดูกันเหมือนเดิมนะครับทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะซื้อ iPhone 11 แล้วอยากจะดูราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนซื้อนะครับซื้อแบบไหนคุ้มที่สุด ซื้อแบบไหนดีที่สุด เดี๋ยวในคลิปนี้ผมสรุปมาให้ทั้งหมดล่าสุดเลยนะครับสำหรับ iPhone 11 มีการปรับเพิ่มราคาขึ้นไปเล็กน้อยนะครับสำหรับเครื่องเปล่า ส่วนเครื่องพร้อมโปรก็ยังน่าสนใจเหมือนเดิมนะครับรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้นะครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 11 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 6 ตุลาคมปี 2022 เริ่มต้นดูราคากันที่จากทางด้านแอป Lazada กันก่อนร้านแรกที่นำมาให้ดูกันนะครับ iPhone 11 without adapter จัดจำหน่ายโดยทางร้าน Apple นะครับมาขายผ่านทาง Lazada ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับจากราคาปกติ 19,500 บาท ก็ลดราคาเหลือ 16,700 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้ 10 เดือนนะครับผ่อนเดือนละ 1,670 บาทต่อเดือนมีให้เลือกทั้งหมด 6 สี ความจุมี 2 ความจุนะครับ 64 แล้วก็ 128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาสำหรับร้านแรกท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะซื้ออยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็เข้าไปดูเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 จัดจำหน่ายโดยร้าน Banana IT นะครับสำหรับ iPhone 11 เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับจากราคาปกติ 19,500 ก็ลดราคาเหลือ 17,200 บาท มีเหลือ 2 สีเท่านั้นนะครับสีขาวแล้วก็สีดำความจุมี 2 ความจุ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนก็ผ่อนได้เช่นเดียวกัน หรือว่าจะไปรับสินค้าที่ร้าน Banana ก็ได้นะครับซึ่งสินค้าก็เป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันมีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปี ถ้าในที่สนใจจะสั่งซื้อก็เข้าไปดูเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada นะครับส่วนความจุ 128 กิกสำหรับร้านนี้นะครับ iPhone 11 เครื่องแท้ศูนย์ไทย ขายอยู่ที่ 19,535 บาท มีให้เลือกทั้งหมด 6 สีนะครับ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปี นี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรทั้งหมดล่าสุดเลยนะครับสำหรับ iPhone 11 ในช่วงต้นเดือนตุลาคมแบบนี้ ราคามีการปรับเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ซึ่งเหตุผลก็เป็นเพราะว่าตอนนี้ iPhone 11 ไม่มีการผลิตแล้วนะครับ แล้วก็รุ่นนี้มีคนอยากจะซื้อเยอะนะครับ สินค้าก็จะเหลือน้อยลงไป ราคาก็เลยเพิ่มขึ้นมานะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะซื้อก็ต้องรีบสั่งซื้อ เพราะว่าอีกหน่อยจะหาซื้อไม่ได้แล้วนะครับสำหรับ iPhone 11 ดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับ ร้านแรกที่นำมาให้ดูกัน iPhone 11 จัดจำหน่ายโดยร้าน Studio 7 นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทย ราคาเริ่มต้นที่ 17,200 บาทถึง 19,500 วิธีการจัดส่งให้ฟรีนะครับ มีให้เลือก 2 สีก็คือสีดำแล้วก็สีขาว ความจุมี 64 แล้วก็ 128 กิกะไบต์นะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปี ท่านไหนที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปดูเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ ที่ลิงก์ของ Shopee อีกร้านหนึ่งจาก Shopee เหมือนกันนะครับ iPhone 11 จัดจำหน่ายโดยร้าน iStudio ขายอยู่ที่ 26,900 บาท ราคานี้เป็นความจุ 128 กิกะไบต์นะครับ แต่ว่าก็จะมีคูปองส่วนลดเพิ่มเติมให้ มีเหลือเฉพาะสีดำเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ของ Shopee ส่วน iPhone 11 จากแอป JD Central นะครับ มีขายเฉพาะความจุ 128 กิกะไบต์นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทย จากราคาปกติ 26,900 ลดราคาเหลือ 18,690 บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนได้ 10 เดือนนะครับ ผ่อนเดือนละ 1,869 บาทต่อเดือน ดอกเบี้ยเป็น 0% มีให้เลือกทั้งหมด 5 สี สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันนะครับ แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปี ท่านไหนที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ ที่ลิงก์ของ JD Central อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนคนที่อยากจะสั่งซื้อจากเรานะครับ iPhone 11 เรามีราคาพิเศษนะครับมาให้ได้สั่งซื้อกัน วิธีการสั่งซื้อนะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์ LINE แอดด้านล่างได้เลย เมื่อกดเข้าไปแล้วก็เลือกเอา iPhone ที่ท่านสนใจนะครับ มีหลายรุ่นไว้ให้ได้เลือกซื้อกันสำหรับ iPhone 11 จากเรานะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องไทยรับประกันร้านให้ 1 ปีนะครับ ตัวเครื่องเป็นโมเดลใหม่ New Box จากราคาปกติ 19,500 บาท ลดราคาเหลือ 14,799 บาทนะครับ แล้วก็ยังมีคูปองส่วนลดเพิ่มเติมให้ด้วยทั้ง 300 บาท แล้วก็ 500 บาท รวมไปถึงจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะครับ ตัวเครื่องรับประกัน 1 ปี อยากจะซื้ออะไรนะครับ ก็สามารถเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับ ลิงก์ LINE แอดอยู่ที่ด้านล่าง มี iPhone หลายรุ่นเลยนะครับ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่ เริ่มต้นเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้นก็สามารถเป็นเจ้าของ iPhone ได้แล้วนะครับ ก่อนที่จะซื้อแนะนำให้สอบถามรายละเอียดกับแอดมินให้เข้าใจก่อนที่จะสั่งซื้อก่อนที่จะจ่ายเงินนะครับ หรือว่าท่านมีอะไร สงสัยเพิ่มเติมก็สอบถามกับทางแอดมินของเราได้ นี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรทั้งหมดของ iPhone 11 นะครับล่าสุดในช่วงต้นเดือนตุลาคมแบบนี้ ท่านชอบของร้านไหนนะครับก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับจากทั้ง 3 ค่ายมือถือ เราไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกสำหรับค่าย dtac นะครับ iPhone 11 ความจุ 64 GB ตอนนี้มีเหลือ 2 สีนะครับสีดำแล้วก็สีขาว ราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตซื้อได้ในราคา 4,990 บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกกัน 3 แบบ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับซื้อเครื่องได้ราคา 4,990 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ 4,800 บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ 9,800 บาทนะครับ ถัดมาตรงกลางเป็นรายเดือนเดือนละ 1099 ซื้อได้ราคา 6,990 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,100 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 9,000 บาทนะครับ แล้วก็โปรสุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 699 ซื้อได้ราคา 14,990 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเพียงแค่ 120 บาทนะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ 10,620 บาทก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับ ซึ่งโปรนี้ก็จะมีถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าในที่สนใจอยากจะซื้อ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้นะครับ ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขา ดูต่อกันที่ค่ายที่ 2 iPhone 11 ราคาเครื่องเปล่าลดเหลือ 17,200 บาท โปรเน็ตรายเดือน แบบแรกเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ซื้อได้ในราคา 12,200 บาท ซึ่งโปรนี้ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ในราคา 7,490 บาท ค่าเน็ตล่วงหน้าประมาณ 4,000 นะครับ แล้วก็โปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนซื้อได้ราคา 7,490 บาทเหมือนกัน โปร AIS Best Buy นะครับ ลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนซื้อได้ราคา 11,700 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า เครื่องเปล่าลดราคาพิเศษนะครับ เหลือ 16,400 บาท ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อนะครับ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขานะครับ ส่วนค่ายสุดท้ายเป็นของค่าย True Move H นะครับ iPhone 11 มีขาย 2 ความจุ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 19,500 บาท โปรสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ซื้อได้ในราคา 7,500 ถ้าย้ายค่ายเบอร์เดิมก็เหลือ 6,500 บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกกันดังนี้ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา 7,500 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 3,500 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องนะครับประมาณ 11,000 บาท สัญญาในการใช้งานมี 12 เดือน อินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับ ส่วนค่าโทร 1,000 นาที โทรฟรีในเครือข่าย 24 ชั่วโมง ถัดมาตรงกลางเป็นรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับ ซื้อได้ราคา 9,300 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 3,000 บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 12,300 นะครับ สัญญา 12 เดือนเหมือนกัน อินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดค่าโทร 700 นาที แล้วก็โปร 899 ซื้อได้ราคา 18,000 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,500 บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 13,300 บาท สัญญา 12 เดือน อินเทอร์เน็ตให้มาใช้ทั้งหมด 80 กิกนะครับ ส่วนค่าโทร 300 นาที ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้นะครับ ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดของ iPhone 11 ทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตนะครับ ท่านชอบแบบไหน สามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้ อยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษนะครับ ก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากทั้ง Lazada Shopee แล้วก็ JD Central หรือว่าอยากจะสั่งซื้อจากเราก็กดที่ลิงก์ LINE แอดได้เลยนะครับ ส่วนเครื่องพร้อมโปรเน็ตนั้นก็ไปซื้อได้ตามศูนย์มือถือ รายละเอียดเป็นอย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมด ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ